สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันหน่วยที่ 8 นะคะการวัดปริมาตรเรื่องของการเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้จุดประสงค์กันก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของที่ตวงและความจุของภาชนะที่เป็นลิตรได้นะคะก่อนอื่นนะคะคุณครูขอทบทวนกันก่อนนะคะเครื่องมือเกี่ยวกับการวัดของ หน่วยวัดนะคะอันดับแรกนะคะเรารู้จักช้อนโต๊ะนะคะช้อนชานะคะซึ่งช้อนโต๊ะและช้อนชานะคะจะใช้วัดปริมาตรทั้งของแห้งและของเหลวได้แก่ส่วนประกอบต่างๆของอาหารเช่นน้ำตาลแป้งหรือยาเป็นต้นนะคะอย่างที่สองก็คือถ้วยตวงของแห้งและถ้วยตวงของเหลวนะคะถ้วยตวงของแห้งและถ้วยตวงของเหลวนะคะของแห้งก็ใช้วัดปริมาตรของแห้งเช่น แป้งน้ำตาลถั่วงาส่วนถ้วยตวงของของเหลวนะคะจะใช้วัดปริมาตรของของเหลวเช่นน้ำมันพืชกะทิและน้ำซุปเป็นต้น อย่างสุดท้ายนะคะก็คือลิตรใช้วัดปริมาตรของของแห้งเช่นข้าวสารดอกมะลิดอกพุดดอกรักถั่วชนิดต่างๆเป็นต้นสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นเครื่องมือในการวัดปริมาตรของของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะบางคนก็เคยเห็นบ้างบางคนก็ไม่เคยเห็นนะคะดังนั้นเราไปเข้าเนื้อหากันดีกว่านะคะก่อนอื่นนะคะการที่เราจะเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งได้เราต้องรู้จักเครื่องหมายในการเปรียบเทียบกันก่อนนะคะเครื่องหมายแรกนั่นก็คือเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายที่2เครื่องหมายมากกว่าและเครื่องหมายที่3ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะเราจะใช้ทั้ง3เครื่องหมายในการเปรียบเทียบของสองสิ่งนะคะเช่นตัวอย่างเช่น39นะคะฝั่งซ้าย39ฝั่งขวา39นะคะก็จะต้องมีค่าเท่ากันนะคะเราก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือ64มากกว่า39อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือ28น้อยกว่า43นะคะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างของการใช้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบให้เด็กๆได้รู้นะคะเสร็จแล้วเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่านะคะคุณครูนะคะมีเหยือกน้ำนะคะแล้วก็มีขวดน้ำคุณครูต้องการทราบว่าเหยือกน้ำและขวดน้ำมีปริมาตร นะคะ เมื่อเปรียบเทียบแล้วมีสิ่งของ ระหว่างเหยือกน้ำกับขวดน้ำอันไหนมากกว่ากัน เมื่อคุณครูวัดแล้วเหยือกน้ำจุน้ำได้3ลิตร ขวดน้ำจุน้ำได้2ลิตร ปรากฏว่าเหยือกน้ำมีความจุนะคะมากกว่าขวดน้ำนั่นเอง อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะคะ หรือ ถังกับกะละมังนะคะ ถังมีความจุ3ลิตร แล้วก็กะละมังมีความจุ5ลิตร ดังนั้น ความจุของกะละมังมากกว่าถัง หรือคุณครูจะพูดว่า ถังมีความจุน้อยกว่ากะละมังก็ได้ อันนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบ วัตถุ2สิ่งนะคะ โดยการวัดปริมาตรเป็นลิตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราต้องการทราบอะไรนะคะ เราต้องวัดปริมาตรซะก่อน เพื่อจะสามารถเปรียบเทียบได้นะคะ เสร็จแล้ว สรุปได้ว่าการเปรียบเทียบสิ่งของที่ตวง หรือหาความจุของภาชนะอาจทำได้โดยการเปรียบเทียบจากจำนวนหน่วยในการตวงนะคะ ในการเปรียบเทียบหน่วยต้องเท่ากันก่อนเราถึงสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ แต่ถ้าหน่วยไม่เท่ากันแล้ว เราต้องแปลงหน่วยให้เท่ากันนะคะ ถ้าไม่แปลงหน่วยเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้นะคะ วันนี้มาดูใบงานกันนะคะ ให้เด็กๆสแกน QR code นี้นะคะ แล้วก็ นำแบบฝึกหัดเข้าไปทำนะคะ แบบฝึกหัดของครูไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองเข้าไปทำนะคะ หวังว่าเด็กๆคงทำได้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ